แสตมป์ อภิวัชร์ยอมรับสัมพันธ์ลับแฟนคลับสาว แต่ศาลตัดสินแล้ว คืนความยุติธรรมให้ภรรยา ลั่นมีหลักฐาน 500 หน้าดราม่าร้อนแรงที่กลายเป็นที่พูดถึงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา กรณีของแสตมป์ อภิวัชร์นักร้องหนุ่มชื่อดังกับประเด็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแจมแฟนคลับสาวที่ติดตามเขามานานเป็น10 ปี เรื่องนี้ไม่เพียงแต่กระทบชีวิตส่วนตัวของแสตมป์และครอบครัว แต่ยังลามไปถึงวงการเพลง โดยเฉพาะวง Tilly Birds ที่แก๊ปแฟนหนุ่มของแจมทำหน้าที่เป็น sound engineer ให้กับวงนี้ กลายเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและถูกจับตามองอย่างมากในโลกออนไลน์ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากข่าวลือที่ระบุว่า แจมซึ่งเคยมีสถานะเป็นแฟนคลับตัวยงของแสตมป์มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับศิลปินหนุ่ม จนกลายเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งในครอบครัวแสตมป์และทำให้นิวภรรยาของเขาต้องออกมาปกป้องตัวเองและครอบครัว แก๊ปแฟนหนุ่มของแจม ซึ่งคบหากับเธอมาตั้งแต่ปี 2564 ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสว่า ตัวเขาเองมั่นใจว่าแจมไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแสตมป์อย่างที่ข่าวลือระบุ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิด แก๊ปยังยืนยันว่าแจมเป็นทีมแฟนคลับคนหนึ่งที่ชื่นชอบในตัวแสตมป์และเคยได้รับโอกาสทำงานกับเขาในฐานะสไตลิสต์ แต่ความสนิทสนมนี้กลับถูกตีความไปในทางที่ผิด ในระหว่างการสัมภาษณ์ แก๊ปเผยว่าเขาเคยระแวงแจมเรื่องนี้ และทะเลาะกับเธอหลายครั้ง เนื่องจากแสตมป์มักจะส่งข้อความมาหาแจมทางอินสตาแกรมและไลน์ รวมถึงชวนเธอไปทำงานด้วยกัน เขายอมรับว่าตัวเองเคยไม่พอใจกับเรื่องนี้ แต่สุดท้ายแจมก็ยืนยันกับเขาว่าไม่มีอะไรเกินเลย จึงทำให้แก๊ปเลือกที่จะเชื่อใจแฟนสาว อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์เริ่มบานปลายเมื่อภรรยาของแสตมป์เข้ามาเกี่ยวข้อง นิวเริ่มกล่าวหาว่าแจมเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสามีของเธอ โดยอ้างว่าแจมเป็นชู้ ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในมุมของแจม เธอโฟนอินเข้ามาในรายการโหนกระแสเพื่อชี้แจงว่า เธอไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแสตมป์และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิด แจมระบุว่า เธอเป็นแฟนคลับของแสตมป์มานานหลายปี และการที่เธอได้ใกล้ชิดกับเขาในฐานะสไตลิสต์เป็นเพียงโอกาสที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แจมยังอธิบายถึงเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวหาว่า เธอจงใจล็อกที่นั่งบนเครื่องบินให้ได้นั่งใกล้ชิดกับแสตมป์โดยเธอปฏิเสธข้อกล่าวหานี้อย่างชัดเจน พร้อมยืนยันว่าเธอเพียงแค่จองไฟล์บินเดียวกัน เพื่อไปชมคอนเสิร์ตในฐานะแฟนคลับเท่านั้น ไม่ได้มีการล็อกที่นั่งแต่อย่างใด นอกจากนี้ แจมยังปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่า พ่อของเธอข่มขู่แสตมป์ในเรื่องการเมือง โดยแก๊ปซึ่งเป็นตัวแทนฝ่ายแจม ชี้แจงว่า ข้อความในแชทที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมือง เป็นเพียงหลักฐานที่ต้องใช้ในชั้นศาล ไม่มีการข่มขู่หรือกดดันใดๆ แต่ข้อความนี้กลับถูกนำไปบิดเบือนในลักษณะที่ทำให้แจมและครอบครัวเสียหาย ด้านแสตมป์เอง ในที่สุดเขาก็ต้องออกมายอมรับความจริงผ่านรายการเดียวกัน โดยยืนยันว่าเขาได้นอกใจภรรยาจริง และเคยมีความสัมพันธ์กับแจมตามที่ถูกกล่าวหา โดยการแต่งตั้งแจมเป็นสไตลิสต์ส่วนตัวนั้น เป็นเพียงข้ออ้างที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดความจริงจากภรรยา อย่างไรก็ตาม แสตมป์ชี้แจงว่า การที่เขาออกมาพูดในครั้งนี้เป็นเพราะต้องการคืนความยุติธรรมให้กับภรรยาของเขา เขาเผยว่าเรื่องนี้ได้ผ่านการฟ้องร้องในชั้นศาลแล้ว และศาลได้ตัดสินให้ฝ่ายแจมต้องชดใช้ค่าเสียหายตามคำฟ้องคดีชู้สาว พร้อมทั้งทำข้อตกลงว่าจะยอมรับความจริงต่อสาธารณชน แต่ฝั่งของแจมกลับไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงนั้น และยังออกมาพูดในลักษณะที่สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของภรรยาของเขา แสตมป์ยังเปิดเผยว่าภรรยาของเขามีหลักฐานมากถึง 500 หน้า ซึ่งสามารถพิสูจน์ความจริงในเรื่องนี้ได้ทุกประเด็น โดยเขายืนยันว่า ภรรยาของเขาไม่ได้มีปัญหาทางจิต หรืออาการทางประสาทอย่างที่อีกฝ่ายกล่าวหา สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด คือการคืนความเป็นธรรมให้กับภรรยาและครอบครัวของเขา นิวภรรยาของแสตมป์ได้โฟนอินเข้ามาในรายการเพื่อพูดในมุมของเธอ โดยเธอยืนยันว่า เธอไม่ได้มีปัญหาทางจิตตามที่ถูกกล่าวหา และสิ่งที่เธอทำไปทั้งหมด เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองและครอบครัว เธอระบุว่าเธอต้องอดทนต่อความเข้าใจผิด และคำพูดที่บิดเบือนจากอีกฝ่ายมาตลอดหลายปี แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง เธอรู้สึกว่าความอดทนของเธอถูกทดสอบจนเกินขีดจำกัด นิวกล่าวว่า เธอเพียงต้องการให้เรื่องนี้จบลงอย่างยุติธรรม และย้ำว่าเธอไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อแจมหรือแก๊ป สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในวงกว้าง คือการที่มันลามไปกระทบกับบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายคน รวมถึงวง Tilly Birds ซึ่งแก๊ปทำหน้าที่เป็น sound engineer แม้ว่าทางวงจะออกแถลงการยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของแก๊ป และไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงโดยตรง แต่กระแสสังคมก็ยังวิพากษ์วิจารณ์วงในแง่ลบ ทำให้วงต้องหยุดพักงานบางส่วนเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ในขณะที่แสตมป์และภรรยาพยายามต่อสู้เพื่อคืนความเป็นธรรม และปกป้องชื่อเสียงของพวกเขา ฝั่งของแจมและแก๊ปเองก็ยังคงยืนกรานในความบริสุทธิ์ของพวกเขา ทำให้เรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตามอง และอาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะก่อนที่ทุกอย่างจะคลี่คลาย